ในคลิปนี้เราจะมาดู lexical sequence ของ be lexeme นะครับที่เราจะนำมาใช้กับ passive construction นะครับลองมาดูรายละเอียดครับว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับโอเค อันนี้คือ be lexeme ที่หนังสือให้มานะครับก็คืออันนี้ลองมาดูเลยแล้วกันนะครับก็คืออย่าลืมนะเราพอเรามี argument structure เราไม่ยุ่งกับ valence เราใช่ไหมเพราะเรารู้แล้วว่าตัวนี้จะต้องเป็น specifier แล้วตัวที่เหลือจะต้องเป็น complement นะครับอันนี้เป็นกฎของภาษาอังกฤษที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนะครับว่า argument เนี่ยมันจะไปอยู่ ส่วนไหนของประโยคได้บ้างนะครับ โอเค อ้าวคราวนี้นะครับก็เราจะเห็น 1 อันนี้มันควรจะเป็นตำแหน่งของ subject ถูกไหมครับก็ นั่นแหละครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า ตรงนี้คือ subject ใช่ไหม นี่คือ subject นะครับ ส่วนตรงนี้มันคือ VP ถูกไหม VP ที่มีรูปอะไรเป็น passive form ถูกไหมครับก็คือสิ่งที่เราคุยกันมาเมื่อคลิปที่แล้วก็คือ verb ที่มันถูกผันรูปให้มันกลายเป็น passive form เรียบร้อยแล้ว argument structure มันก็จะถูกสลับปุ๊บชุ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 บอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตนะครับสิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่า มันจะไม่มี complement ถูกไหมเพราะว่าอะไร กรรมของเดิมใช่ไหมมันถูกกลายมาเป็นนั่นแหละมันถูกกลายมาเป็น subject ใช่ไหมครับเพราะนั้น complement ก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วก็มันก็ สมบูรณ์เรียบร้อยเป็น VP นะครับหา complement เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับต่อให้มันมีobject 2 ตัวมันก็หาเจอเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า specifier นะครับ specifier ของ VP ข้างในเนี่ย มันเป็น specifier ตัวเดียวกับ B นะครับอันนี้เราจะเรียกว่า subject sharing นะครับเพราะว่าเราบอกเป็นหลักการไว้ตั้งแต่วันแรกๆเลยที่เราคุยกันว่า ถ้าเรามี argument เนี่ยต้องหาให้ครบให้หมดนะครับไม่ว่ามันจะเป็นรูปไหนก็ตามแต่คราวนี้มันแย่ง subject กันถูกไหม B ก็ต้องการ subject นะครับ VP ที่มันทำรูปเป็น passive voice เนี่ยมันก็ต้องการ subject เหมือนกันเพื่อที่จะได้มาเติมเต็มในส่วนของความหมายใช่ไหมครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะไม่ใช้ head specifier rule ในการหา specifier ให้มันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอ้ be lexeme เนี่ยมันจัดการไปเรียบร้อยแล้วว่าเอ๊ะ subject ของฉันเนี่ยจะเป็น subject ของ VP ที่มาเป็น complement ของฉันนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่เราเห็น VP complement นะครับ โอเค ต่อนะครับ เราเห็นไหมว่า index 2 อันนี้เหมือนกันอีกใช่ไหมเพราะว่ามันคือ situation เดียวกัน มันคือการกระทำที่เกิดขึ้นอย่างเดียวกันนะครับ ก็มันก็เลยจะแชร์กัน แล้วก็ให้ลองดู restriction นะครับ restriction มันคือความหมายใช่ไหม relation อะไรบ้างที่มันเพิ่มเข้ามาให้กับเรา ไม่มีนะครับ ก็คือ B จริงๆ ก็คือไม่มีความหมายจริงๆนะครับ เป็น grammatical word จริงๆนะครับ ไม่ได้เพิ่มความหมายอะไรให้เราเลยลองดูคำถามที่เขาให้มานะครับทำไมมันถึงไม่มี valence feature อะไรเลย ก็เพราะ ARP นะครับ argument realization principle ของภาษาอังกฤษใช่ไหมว่าถ้าเรารู้ argument structure เรารู้เลยว่า specifier คืออันนี้ และ complement คืออันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ยอมเขียนให้มันซ้ำซ้อนกันนะครับ เพราะว่าเรามี principle จัดการกับมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ argument realization principle นะครับ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ What is the category of its complement นะครับ category ของ complement ก็คืออะไร ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ ตะกี้คือมันคือ VP นะครับ มันคือ VP รู้ว่าเป็น VP เพราะว่าอะไร เพราะว่า complement เนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะครับ ก็คือคล้ายๆกับ VP ที่กำลังหา subject อยู่ที่เราเคยเห็นในประโยคปกติธรรมดานะครับ โอเค เป็น verb phrase นะครับ แล้วก็ what is its contribution to the semantics that it appear in นะครับ contribution ของ semantic B ไม่มีอะไรเลยนะครับคำตอบคือ nothing นะครับ ไม่มีอะไรเลย โอเค แล้วทำไม first argument tag as identical to the second อ๋อ อันนี้ผมก็พูดไปแล้วเนอะอันนี้เห็นไหมว่ามันเหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าอะไรครับ เพราะมันแชร์ subject กันนะครับ subject sharing นะครับ โอเค อย่างนี้เราก็แงะออกมาดูหมดเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะครับว่า B ที่เราจะมาใช้เนี่ยจริงๆมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้เราพูดถึงทั้ง B lexeme นะครับ แล้วก็พูดถึงVP ที่จะมาต่อท้ายของมันว่ามันต้องผ่านlexical rule ในการเปลี่ยน transitive verb lexeme ธรรมดาเนี่ยให้มันเป็นpassive form ที่ passive lexeme นะครับ คราวนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพรวมกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมา วาด tree นะครับ แล้วก็จะดูว่าเอ๊ะมันมีกฎอะไรที่มัน work รวมกันบ้างจนเราสร้างประโยคที่เป็น passive ขึ้นมาได้อย่างถูกต้องนะครับ